สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เราก็จะพาไปตะลุยดินแดนแห่งมูลาอิกันนะคะ ก็จะพาไปแสวงบุญกันที่มูลาอิกันค่ะ มูลาอิอยู่ในเขตปกครองตนเองกะเหรี่ยงพุทธ DKBA จังหวัดเมียวดี สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะคะ
ค่ะ
ชื่อนี้ก็อาจฟังไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นักนะคะแต่ถ้า
ต้องเตรียมแขนให้ดี
คุณเป็นนักแสวงบุญที่หลงไหลธรรมชาติของการเดินป่าและขุนเขา อาจจะต้องเริ่มทำความรู้จักที่นี่ให้มากขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะดินแดนแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า จึงเป็นจุดหมายปลายทางของนักแสวงบุญทั้งชาวพม่าและชาวไทยนะคะ
ใช้ไม่ได้หรอกการสั่นอ่ะ
เราเดินทางไปสัมผัสดินแดนแห่งนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
อื้อหือ
และตรงนี้นะคะเราก็เดินทางข้ามแดนมาที่ฝั่งพม่าโดยเส้นทางธรรมชาติกันเข้ามาแล้วนะคะ การเดินทางข้ามแดนไปยังมูลาอินะคะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราก็ต้องติดต่อประสานงานกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมสองแผ่นดินนะคะ เพื่อที่จะแจ้งวันเวลาที่เราจะข้ามไปนะคะ และทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้เตรียมรถไว้ให้เรานะคะ เพื่อที่จะข้ามไปที่มูลาอินะคะ
ตาจริง
ช่วงนี้ก็ให้ทุกคนไปชมธรรมชาติระหว่างการเดินทางกันไปก่อนนะคะ เพราะช่วงนี้นะคะ มีทะเลหมอกสวยงามมากจริงๆค่ะทุกคนนี่นะคะ มองด้วยตาเปล่าแบบฟินๆกันเลยค่ะ เป็นการเดินทาง ถึงแม้เส้นทางจะลำบากนะคะ แต่ระหว่างทางมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามให้เราได้ชมนะคะ หายเหนื่อยกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนนี่นะคะ คือมองด้วยตาเปล่าแบบฟินๆเลยค่ะ
ๆยอดเนี้ยก็สวยนะ
เส้นทางในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นปูนค่ะ เป็นเส้นทางที่ผ่านหมู่บ้านนะคะ ช่วงนี้ยังไม่หฤโหดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมเส้นทางที่หฤโหดกันนะคะ เส้นทางที่จะขึ้นเขานะคะ ทุกคนรอชมกันนะคะ เป็นเส้นทางที่แบบหฤโหดมากจริงๆค่ะ ยิ่งช่วงหน้าฝนนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ใครที่เป็นสาย adventure นะคะ
ใช่ฝั่งเรา
แนะนำให้มาช่วงหน้าฝนนะคะทุกคน
ใช่อ่า
ช่วงนี้ก็จะเป็น
แบบเนี้ยก็สวย
ทางลาดปูนแบบไปกันง่ายๆสะดวกสบายนะคะ
ฉากหลัง
ยังเป็นทางในหมู่บ้านอยู่ค่ะ
ได้ด้วยตา
แต่รอให้ขึ้นเขาก่อนนะคะ จะเป็นทางที่ adventure สุดๆเลยค่ะทุกคน
ได้ด้วยตาบอกเลย อุ๊ยอยู่ใกล้ก็ไม่สวยเนาะอยู่ไกลอะสวยกว่าอ่าไปละ
หมู่บ้านที่นี่นะคะ ก็ยังคงความสวยงามของธรรมชาติให้เราได้ชมกันอยู่นะคะ มีต้นไม้ มีลำธารแบบสวยงามมากจริงๆค่ะทุกคน หน้าฝนหน้าหนาวนี่หมอกคลุมทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ หมอกคลุมทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
ข้างหลังจะเห็นข้างหลัง
และเส้นทางช่วงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ขึ้นเขาจริงๆแล้วนะคะทุกคน เป็นเส้นทางที่ adventure มากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็คือสองมือของเรานี่ต้องเกาะกับรถไว้ให้แน่นๆนะคะ เพราะถ้าเราไม่เกาะรถไว้ให้แน่นๆ เราก็อาจจะหลุดไปจากรถได้นะคะ ตอนนี้แอดก็พยายามที่จะมือหนึ่งพยายามจับอีกมือหนึ่งก็พยายามที่จะเก็บภาพไว้ให้ทุกคนชมนะคะ ตอนนี้คือแบบสุดๆเลยค่ะ ถนนหนทาง นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครที่จะมาก็ให้เตรียมตัวให้ดีนะคะ ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ นี่นะคะ คือถ้ามาที่ ถ้าใครขึ้นมาหน้าฝนก็จะแบบเป็นเส้นทางที่ adventure สุดๆเลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่อันตรายมากเลยค่ะ แต่ถ้ามาที่ไม่ใช่หน้าฝนนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะมีฝุ่นเยอะนะคะ ก็ให้เตรียมเสื้อเสื้อผ้ากันฝุ่นนะคะ แล้วก็หมวก แล้วก็ผ้าที่คลุมใบหน้านะคะ เพราะฝุ่นเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน นี่นะคะ เป็นเส้นทางที่ adventure สุดๆเลยค่ะ ใครที่เป็นสายลุยสาย adventure นะคะ แนะนำให้มาหน้าฝนค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็คือเราต้องแบบเกาะรถไว้แน่นๆนะคะ พอถึงปลายทางก็คือประมาณว่าแบบปวดไปทั้งตัวเลยค่ะ ยิ่งแขนนี้แบบปวดมากเลยนะคะทุกคน เพราะเราต้องเกร็งในการที่จะยึดติดยึดเกาะรถไว้ให้แน่นๆนะคะ เพราะว่ารถแบบเหวี่ยงมากเลยจริงๆค่ะทุกคน ตอนนี้แอดถือกล้องถือโทรศัพท์ก็แบบว่าแบบกลัวที่กลัวรถจะเหวี่ยงโทรศัพท์ร่วงลงไปเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่นะคะ คือเส้นทางแบบหฤโหด adventure มากจริงๆค่ะ เส้นทางที่แบบ อ่า ทั้งชันแล้วก็แบบว่าเส้นทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อแบบลึกๆนะคะ แบบ
เก่งเกือบหายใจไม่ทั่วท้องเลย
อ่า ข้างๆด้านข้างก็จะเป็นเหวนะคะ เส้นทางนั้นแบบเส้นทางที่น่ากลัวจริงๆก็ไม่สามารถถ่ายรูปให้ทุกคนชมได้นะคะ แบบ น่ากลัวมากจริงๆค่ะ ถ้าเราเกาะรถไว้ไม่แน่นนะคะ ก็อาจจะโดนเหวี่ยงออกจากรถได้นะคะ ตอนนี้ก็ต้องแบบพยายามเกาะรถให้แน่นๆนะคะ การถ่ายรูปก็มีอุปสรรคมากจริงๆค่ะทุกคน ก็จะได้ภาพที่สั่นๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่า เอ่อ เราไม่สามารถแบบเกาะรถแบบมือเดียวได้นะคะ เพราะถ้าเกาะมือเดียวก็คือโดนเหวี่ยงลงรถจริงๆค่ะ แล้วก็พยายามที่เกาะสองมือ แล้วก็พยายามที่จะถ่ายรูปมาให้ทุกคนชมนะคะ และตอนนี้เราก็เดินทางผ่านเส้นทางที่แสนหฤโหดกันมาได้โดยสวัสดิภาพกันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เราเดินทางมาใกล้จะถึงวัดบริเวณทางขึ้นมูลอิกันแล้วนะคะ จากที่เราเปลี่ยนรถมานั่งเป็นรถโฟร์วีลนะคะ ที่อำเภอพบพระนะคะ มาถึงมูลอิแห่งนี้นะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ระยะทางก็ประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตรค่ะทุกคนนี่นะคะ วัดอยู่เบื้องหน้าเราแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดบริเวณขึ้นยอดเขามูลอิกันแล้วนะคะ บริเวณวัดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม มีโรงทานเป็นอาหารเจ มีร้านขายของชำ แล้วก็มีห้องน้ำให้เข้าตรงจุดนี้นะคะ พอลงจากรถณจุดนี้พวกเราทุกคนต้องเข้าไปไหว้พือเหลอบา หรือศาลพ่อปู่ศิลานะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ หลังจากที่กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นไปยอดเขามูลอิกันเลยค่ะ